ขณะที่หลายฝ่ายจับตาเหตุรุนแรงในช่วงเดือนรอมฎอน แต่ว่าชาวมุสลิมในพื้นที่ก็กำลังปฏิบัติตัวตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัดค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คืออ่านคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งจะส่งผลบุญอย่างมาก คุณมูฮัมหมัดรุสดีเชคฮารูนรายงานค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คือภาพที่เด็กๆกำลังตั้งใจอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งสามารถพบเห็นได้เป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนรอมฎอน โดยเด็กๆจะพกอัลกุรอานติดตัวไว้ให้สามารถหยิบมาอ่านได้ตลอดเวลายามว่าง
พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแก่มวลมนุษยชาติในเดือนรอมฎอน อัลกุรอานจึงมีความสำคัญมากเป็นพิเศษในเดือนนี้ ชาวมุสลิมจะใช้เวลาในการศึกษา และอ่านพระคัมภีร์อัลกุรอานให้ได้มากที่สุด เช่นเดียวกับนักเรียนโรงเรียนอัตตรกียะห์อิสลามียะห์จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับมัธยม นอกจากนักเรียนทุกคนจะถือศีลอดแล้ว เด็กๆจะพกอัลกุรอานเล่มเล็กติดตัวไว้ตลอดเวลา เพื่อให้สามารถหยิบขึ้นมาอ่านได้ยามว่าง โดยงดกิจกรรมอย่างอื่น ทั้งการเล่นกีฬาและการจับกลุ่มพูดคุย อุสตาซ Niahmad Madama ครูสอนอิสลามศึกษา โรงเรียนอัตตรกียะห์อิสลามียะห์บอกว่า เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งอัลกุรอาน การอ่านอัลกุรอานในเดือนนี้ได้ผลบุญมากเป็นทวีคูณ
เราทำทุกศาสนกิจในรอมฎอนก็จะมีผลบุญทวีคูณนะครับโดยเฉพาะอิบาดะห์ทั้งหลายนะครับก็คือรวมถึงอัลกุรอานรวมถึงละหมาดอะไรต่างๆก็จะทวีคูณไปในเรื่องของผลบุญ
ขณะที่อุสตาซะรอกิยอตวนกะจิบอกว่าการอ่านอัลกุรอานที่ถูกต้องนั้น ผู้อ่านต้องชำระร่างกายให้สะอาด แต่งกายให้เรียบร้อยมิดชิด และควรหันหน้าไปทางกิบลัตซึ่งตั้งอยู่ที่มัสยิดอัลฮารอม นครเมกกะ
Orang yang nak baca Quran tu, tubuh dia tu kena bersih. Yang pertamanya, kena ambil air semaya. Lepas yang keduanya, kena pakaian dia tu bersih. Lepas masa dia baca tu, semolek-molek dia, sebaik-baik dia tu menghadap kiblat.
ทุกเที่ยงที่มัสยิดประจำโรงเรียน จะมีเสียงเด็กๆอ่านพระคัมภีร์อัลกุรอานดังกระหึ่มไปทั่วทั้งมัสยิด โดยเด็กๆจะรวมกลุ่มกันอ่าน และร่วมทำกิจกรรมฮาลากอฮ์นั่นคือการรวมกลุ่มอ่านอัลกุรอาน และให้รุ่นพี่บรรยายความหมายของถ้อยคำในพระคัมภีร์
ในหนึ่งวันเนี่ยเรามีการละหมาดสั่ง5เวลาเราก็จะแบ่ง ในเดือนในวันหนึ่งเนี่ยเราจะอ่านอัลกุรอานทั้งหมด1องค์การเพราะในเดือนรอมฎอนนี้จะมีทั้งหมด30วันก็ในเท่ากับเรียนอัลกุรอานจะมีทั้งหมด30องค์การเราก็จะแบ่งเวลาอ่านอัลกุรอานเนี่ยวันละ1องค์การก็จนจบในเดือนรอมฎอนครับ
เยาวชนควรที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่3อย่างก็คือในช่วงกายวาจาคือในด้านของการพูดและก็จิตใจให้พัฒนาสู่ ในเดือนรอมฎอนแห่งนี้ด้วยกับการอ่านอัลกุรอานครับ
เดือนรอมฎอนนับเป็นเดือนแห่งการทำความดีอย่างแท้จริง และได้รับผลบุญมากมายมหาศาล จึงเป็นช่วงเวลาสำคัญของชาวมุสลิม ที่จะทำความดีเก็บเกี่ยวผลบุญให้ได้มากที่สุดในเดือนรอมฎอนนี้ มูฮัมหมัดรุสดีเชคฮารูน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน